สวัสดีครับ ยามมื้อแลงนะครับ นี่ตะวันตกดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งข้าวนะครับ กับภาพอาจจะบ่ชัดนะครับ เวลาช่วงเย็นนะครับ มาเบิ่งข้าวที่ข้าวขึ้นกินนะครับ บ่แม่นข้าวนะครับ ปุ๋ยขึ้นกินต้นข้าวนะครับ ปุ๋ยขึ้นกินต้นข้าว ทำไมมันถึงขึ้นกินนะครับ ก็เพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยหลาย จะพามาเบิ่งว่ามันฟื้นหรือยัง โตฟื้นก็ฟื้น โตยังบ่ฟื้นก็บ่ฟื้นนะครับ บางต้นก็ตายไปเลยนะครับ ใบแห้มไหม้ไปเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ น้ำหลายอยู่ครับ ต้องรอนะครับ คือว่าแทนที่ข้าวจะแตกกอใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาหยุดชะงัก นี่ครับ ปุ๋ยเคมีแฮงนะครับเด้อ นะครับ ผู้ใดใส่ปุ๋ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังจักหน่อยนะครับ นี่ครับ กว่าเฮาจะปักดำได้ กว่ามันสิต้นใหญ่ เฮาก็ลงทุนกับการทำนาหลายเด้อครับ นี่ครับ แถมปุ๋ยขึ้นกินยังบ่พอนะครับ หญ้าคือขึ้น วัชพืชขึ้นหลายนะครับ อันที่มันบ่ขึ้นนี่ ข้าวนี่ก็เพราะว่าปุ๋ยขึ้นกินมันนะครับ ถอดยอดบ่ได้ ถอดยอด ถอดได้อยู่ครับ แต่ว่ามันช้านะครับ ช้ามากนะครับ เพราะว่าใบหล่อเลี้ยงมันตายนะครับ ใบเลี้ยงลำต้นแห้งข้าวนะครับ ก็เหลือใบสองใบบางต้นนะครับ บางต้นก็เหลือหลายอยู่ครับ ต้องรอให้มันฟื้นนะครับ นี่ครับ คือเจ้าของเพิ่น เพิ่นอยู่ไกลนะครับ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลามา อยู่อีกอำเภอหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เลยใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวนะครับ ส่วนไฮ่ใต้ข้างล่างพู้นครับ แปลงข้างล่างครับ ผมก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ นี่ที่ว่าแปลงเดียวกัน แต่ใส่ปุ๋ยมื้อเดียวกัน น้ำหลายนะครับ ข้างใต้พู้น เพิ่นใส่ปุ๋ยก็ได้ผลดีอยู่ครับ เพราะว่าน้ำมันหลาย งาม มีแต่กอบักใหญ่เลยครับ แต่ว่าข้างบนนี่ น้ำมันหน่อยนะครับ ตอนเพิ่นใส่ ก็เลยเฮ็ดให้ปุ๋ยขึ้นกินนะครับ นี่คือผลเสียการทำนานะครับ เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาเบิ่งนะครับ ตอนขึ้นใหม่ๆนี่งามนะครับ มีแต่ผักอีเหี้ยนครับ พุ้นนะครับ หลายนะครับ เดี๋ยวก็ตายนะครับ ผมคิดว่ามันได้กินปุ๋ย นี่คือวิธีใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ อย่างถูกต้องครับ ก็ศึกษาเบิ่งได้นะครับ ไปเบิ่งในช่องยูทูบนะครับ หลายๆ คนก็บอกวิธีใส่ปุ๋ยนะครับ แต่สำหรับผม ผมทดลองเอง ใส่เอง ปักดำเองนะครับ ก็ฝากติดตามเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ในคลิปวิดีโอของผมนะครับ วิธีใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ ผู้ใดอยากสำเร็จผลนะครับ อยากได้ข้าวหลายนะครับ ก็ไปเบิ่งวิธีของผมได้นะครับ นี่ครับ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบนะครับ เพิ่นใส่กระสอบหนึ่งก็ 50 กิโลนะครับ นี่ครับ ข้าวลาวแข็งแรงนะครับ น้ำหลาย อาจจะงามอยู่ เหมือนแปลงข้างใต้นะครับ ข้างใต้ก็งามอยู่ครับ นี่ครับ ก็ยังห่างๆ อยู่นะครับ ปกติข้าวมันจะถี่กว่านี้นะครับ นี่ครับ ที่ห่างๆ คือมันตายนะครับ นี่ครับ หม่องใดห่างๆ นี่ครับ